อ่า สวัสดีครับ ผมซักวัน วันนี้จะมาสรุปเรื่อง The Law of Ueki หรือ อุเอคิแสบซ่าผ่ากฎเทพ part สอง ใน ยี่สิบ นาที แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องซักวันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง กาลครั้งสอง หลังจากที่โคบาเซนมาประกาศจบการประลองรอบแรก พระเจ้าก็ได้ชี้แจงให้ฟังว่า ตอนที่โค่นคาบาร่าได้นั้น ผู้ใช้พลังเหลือแค่ ยี่สิบห้า คน แต่มาห้ามตอนที่สู้กับเขาพัจโจไม่ทัน ทำให้เหลือแค่ ยี่สิบสี่ คน ทำให้โมริไอต้องเข้าร่วมการประลองด้วย เนื่องจากเจ้าลูกหมามอบพลังให้ และกติกาคือผู้ที่ผ่านรอบแรก ซึ่งรวมโมริด้วยจะเป็นทั้งหมด ยี่สิบห้า คนพอดี ตอนนี้ยศจังเป็นผู้สมัครพระเจ้าให้อุยคิ ทำให้โคบาเซนต้องมาเป็นผู้สมัครพระเจ้าให้โมริแทน รวมถึงอินุมารุ ได้กลับมาเป็นผู้สมัครพระเจ้าของซาโนะแม้จะตกนรกอยู่ก็ตาม ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้าย โรเบโตบอกว่า ตอนนี้ก็ยังเกลียดชังมนุษย์อยู่ แต่เห็นอุยคิเป็นคู่แข่งคนสำคัญ จงแข็งแกร่งขึ้นเพื่อได้เจอกันในรอบต่อไป โรเบโตที่เริ่มสับสนว่าควรกำจัดมนุษย์จริงๆไหม มาร์กาเร็ตก็ได้ออกมาบอกว่าเขาไม่ใช่มาร์กาเร็ต แถมเป็นคนส่งโรเบโตไปโลกมนุษย์ เพื่อให้โรเบโตเกลียดชังมนุษย์ และได้บอกว่าอาร์นอนเป็นลูกชายตัวจริงของเขา ทำให้โรเบโตต้องสู้กับอาร์นอน ตามหลักการของตัวร้ายที่กลับใจเป็นคนดีคือ จากตัวละครสุดโกงจะกลายเป็นตัวละครสุดกาก โรเบโตที่แพ้อาร์นอนก็ได้ถูกกิน จากนั้นอาร์นอนก็ไปพบอุยคิพร้อมบอกว่าโรเบโตโดนเขายึดทั้งร่างกายและจิตใจไปแล้ว เพราะโรเบโตลังเลที่จะจัดการมนุษย์ ทำให้อาร์นอนต้องมาทำหน้าที่นี้แทน อุเอคิที่จะบวกกับอาร์นอนแต่ก็ถูกโมริห้ามเอาไว้ เนื่องจากเป็นช่วงพักการประลอง ถ้าถูกพระเจ้ารู้ขึ้นมาจะโดนตัดสิทธิ์ ในวันก่อนเริ่มการประลองรอบที่สอง ผู้ช่วยพระเจ้าออกมาอธิบายกฎการแข่งขันรอบสอง เป็นการแข่งแบบทีม หนึ่งทีมจะมีได้มากสุดห้าคน ในระหว่างนี้จะสามารถสู้กันได้ และถึงสลบก็จะไม่สูญเสียพลัง มีเวลาก่อนเริ่มการประลองสามอาทิตย์ ทีมอุยคิมีสี่คนแล้วคือ อุยคิ โมริ ซาโนะ และริงโกะ ขาดหนึ่งคน ริงโกะเลยแนะนำให้ไปชวนโซยะ ฮิเดโยชิ อุยคิกับโมริจึงเดินทางไปหาฮิเดโยชิ ในการเจอกันครั้งแรกก็ถูกหลอกให้ล้างรถ และถูกปฏิเสธเข้าทีมแบบทันที อุยคิที่ตามหาฮิเดโยชิจากของที่ทำตกจนมาถึงบ้านดวงตะวัน ทำให้รู้ว่าฮิเดโยชิต้องดูแลเหล่าเด็กกำพร้า และเหตุผลที่เขาปฏิเสธอุยคิแบบทันทีเพราะเข้าใจผิดว่าอุยคิเป็นลูกน้องของแซกผู้สมัครเป็นพระเจ้าที่ชั่วร้ายของฮิเดโยชิ ที่ต้องการให้ฮิเดโยชิเข้าร่วมทีมของตนเพื่อให้ตนเองเป็นพระเจ้า ฮิเดโยชิที่ไม่ต้องการแสงความว่างเปล่า และต้องการดูแลเด็กเลยจะไม่เข้าแข่งการประลองรอบสอง อุเอคิที่ได้ฟังจึงล้มเลิกการชวน แต่ตกดึกทีมคาบูโชที่เป็นลูกน้องของแซก ได้ลักพาตัวไอเด็กที่ทำหาอะไรก็ไม่เป็นเคนทาโร่ไป เพื่อหวังจะล่อฮิเดโยชิออกมา อุเอคิและฮิเดโยชิจึงได้ปะทะกับลูกทีมของคาบูโช นิโกะและอุโกะ อุเอคิได้ตบนิโกะอย่างง่ายดายและรู้แผนการของทีมคาบูโชจากเคนทาโร่ เป้าหมายของทีมคาบูโชคือทำลายบ้านดวงตะวัน เพราะถ้าไม่มีบ้านฮิเดโยชิก็ไม่ต้องดูแลเด็กกำพร้าและเข้าร่วมทีมของตน ในตอนแรกเคนทาโร่ไม่คิดจะทำอะไรด้วยตัวเองเลย แต่ได้เห็นความพยายามของอุเอคิที่ตีลังกากลับหลังจนสำเร็จทำให้เคนทาโร่มีความกล้าที่จะพยายามและวิ่งไปบอกฮิเดโยชิ พลังพิเศษของฮิเดโยชิคือการเปลี่ยนเสียงเป็นรูปหน้าเหมือน โดยรูปหน้าเหมือนสามารถเปลี่ยนกลับเป็นเสียงได้ ทำให้พลังนี้ถึงจะใช้ในการต่อสู้ไม่ได้ แต่ก็สามารถสร้างความสับสนและปั่นป่วนให้ศัตรูได้ บวกกับความเจ้าเล่ห์ของฮิเดโยชิทำให้เอาชนะอูโกะมาได้ และรีบไปที่บ้านดวงตะวัน แต่ก็เห็นเด็กๆกับโมริถูกจับเป็นที่เรียบร้อย ฮิเดโยชิได้ถูกพลังเปลี่ยนเสียงเป็นก๊าซแช่แข็งของคาบูโชเล่นงาน ทำให้รู้ว่าถ้าเอาพลังของฮิเดโยชิกับคาบูโชมาประสานกัน จะทำให้ปล่อยก๊าซแช่แข็งจากตรงไหนก็ได้ในระยะ สิบ เมตร ในตอนที่บ้านดวงตะวันจะถูกทำลาย อุเอคิก็มาช่วยไว้ได้ทันพอดี และได้จัดการทีมคาบูโชที่เหลือ แซกได้เล่าความจริงว่าเขาเป็นผู้สมัครพระเจ้าคนที่สองของฮิเดโยชิ ซึ่งผู้สมัครเป็นพระเจ้าคนแรกคือเนโร เดิมทีชาวสวรรค์จะอยู่ในโลกมนุษย์ได้ไม่นาน แต่ถ้าเป็นผู้สมัครพระเจ้าและมอบพลังให้กับเด็กมอต้น ก็สามารถอยู่บนโลกมนุษย์ได้ยาวๆ เนโรที่ต้องการดูแลเด็กที่บ้านดวงตะวัน เลยมอบพลังให้กับฮิเดโยชิ แต่ก็ต้องมาตกนรก เพราะยื่นมือเข้าไปช่วยในการประลอง ทำให้ฮิเดโยชิต้องดูแลเด็กๆแทน โมริบอกว่าถ้าชนะการแข่งจะสามารถช่วยผู้สมัครพระเจ้าที่ตกนรกได้ ในช่วงสุดท้ายเด็กที่ทำหาอะไรไม่เป็นเคนทาโร่ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามทำให้เด็กคนอื่นเลิกที่จะพึ่งพาฮิเดโยชิและมาพึ่งพาตนเองทำให้ฮิเดโยชิได้เข้าร่วมทีมกับอุเอคิโดยมีเป้าหมายคือช่วยเนโรออกจากนรก ในวันก่อนเริ่มการประลองรอบสองอุเอคิได้อัปเกรดเป็นชาวสวรรค์ระดับแปดดาว และอีกสามวันจะอัปเกรดเป็นชาวสวรรค์ระดับเก้าดาว ซึ่งกฎของสัตว์เทพถ้าอัพดาวให้ชาวสวรรค์เกินหกระดับจะตาย อุเอคิที่ตอนแรกมีสองดาว และอัพไปถึงแปดดาวก็เท่ากับว่าหกขั้นพอดี แต่เทนโกะเลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้และสละชีวิตตนเองเพื่ออุเอคิ โมริที่รู้ความจริงจากยศจัง ทำให้มาห้ามอุเอคิได้ทัน และทำให้อุเอคิสามารถอัพดาวได้สุดแค่แปดดาว เพราะเลือกเพื่อนมากกว่าความแข็งแกร่ง และแล้วการประลองรอบที่สองก็ได้เริ่มขึ้น โดยมีไอติมสิบแท่งให้เลือก ถ้าได้ถูกเพงจะเข้าสู่การประลองรอบสี่ได้ทันที แต่ถ้าได้พลาดต้องมาแข่งกันในรอบที่สาม ทีมอุเอคิได้เลือกไอติมแท่งใหญ่มากิน ได้พลาดเลยต้องแข่งการประลองรอบสาม โดยมีผู้ใช้พลังทั้งหมดเจ็ดทีม แบ่งเป็นห้าคนสามทีมคือทีมอุเอคิ ทีมกาโน่ ทีมมาริลีน ทีมสี่คนสองทีมคือทีมคาบูโช ทีมบาโร่ และหนึ่งคนสองทีมคือโรเบโตและลีโฮ ที่ได้ไอติมถูกเพงเลยได้เข้าไปรอในรอบสี่ โดยการแข่งขันจะเป็นแบบเจอกันทุกทีม ถ้าหมดสติจะไม่สูญเสียพลัง แต่จะเสียพลังต่อเมื่อการแข่งรอบต่อไปเริ่ม ถึงเป็นการแข่งแบบทีม แต่ผู้ที่ได้ทรายแห่งความว่างเปล่าจะมีแค่คนเดียว คือคนที่มีพัฒนาการมากที่สุดในการแข่ง โดยใช้เครื่องวัดคุงของพระเจ้าเป็นตัววัด รอบแรกทีมอุยคิต้องเจอกับทีมกาโน่ในเกมหาสมบัติ เมื่อจัดการคนในทีมอีกฝ่ายได้ จะมีแผนที่ปรากฏขึ้นมาทีละส่วน ทีมไหนหาสมบัติเจอก่อนจะเป็นผู้ชนะ โมริที่ไม่รู้พลังวิเศษของตนเองจึงไม่สามารถต่อสู้ได้ ศึกแรกอุยคิสามารถเอาชนะกีตะที่มีพลังเปลี่ยนเสื้อเป็นเกราะระดับสองได้ ด้วยเทวพันธ์แปดดาวนามิฮานะ ริงโกะซาโนะแท็กทีมสู้กับมูนินพาสเซโล ในช่วงแรกทั้งสองคนทะเลาะกันทำให้โดนเล่นงานจนเกือบเสียท่า แต่ด้วยคำพูดเตือนสติของโมริทำให้ทั้งสองคนร่วมมือกันจนเอาชนะมาได้ อุยคิต้องสู้กับกาโน่ที่มีพลังเปลี่ยนแบบจำลองเป็นของจริง แต่อุยคิชนะ หลังจากที่โค่นกาโน่ได้จุดที่มีสมบัติก็ปรากฏขึ้น ทำให้ไม่ต้องจัดการเปกอร์ที่มีทางสู้ ซึ่งสมบัติคือรูปถ่ายของพระเจ้า และทีมอุยคิก็ชนะไปหนึ่งเกม ซึ่งต่อไปทีมอุยคิต้องเจอกับทีมมาริลิน ที่ชนะทีมคาบูโชได้ใน ห้า นาที ลีโฮที่เห็นว่าตอนนี้อุยคิเอาชนะมาริลินไม่ได้แน่ เลยไปให้คำแนะนำโดยอ้างว่าเป็นการท้าสู้ เพราะอุยคิพึ่งพลังจากเทวพันธ์มากเกินไป เลยสู้ลีโฮไม่ได้ อุยคิเลยหยุดใช้เทวพันธ์และปลุกพลังสวรรค์ของตนขึ้นมา ซึ่งมีออร่าเหมือนชาวไซย่า ลีโฮที่ได้เห็นพัฒนาการของอุยคิและได้ให้คำแนะนำไปจนหมดแล้ว จึงเลิกสู้ ในการต่อสู้ครั้งที่สอง ทีมอุยคิปะทะทีมมาริลีน กฎการประลองคือทุกคนจะมีสร้อยคออยู่ สร้อยสี่เส้นมีหนึ่งคะแนน และอีกหนึ่งเส้นมีสิบคะแนน และจะไม่มีทางรู้ว่าสร้อยเส้นไหนมีกี่คะแนน โดยในการชิงสร้อยต้องทำให้อีกฝ่ายสลบก่อน แต้มถึงจะปรากฏและสามารถสอดสร้อยคอมาได้ เมื่อหมดเวลาทีมไหนมีคะแนนมากกว่าจะถือเป็นผู้ชนะ โดยเริ่มเกมมาไม่ถึงห้าที ริงโกะโดนจัดการเป็นคนแรก ทำให้ทีมอุยคิเหลือแค่สี่คน อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ เลยต้องหนีก่อน โดยที่อุยคิยอมเป็นนกต่อ เพื่อให้คนอื่นในทีมได้หนี มาริลินได้บอกว่าพวกตนเคยอาศัยอยู่ในที่ที่มีการสู้รบ ทำให้ต้องคอยฝึกฝนกันตั้งแต่เด็ก และคิดอยู่เสมอว่าการอยู่ในสนามรบจะทำให้พวกตนเจิดจรัสมากที่สุด เมื่อเรื่องที่อุยคิเป็นนกต่อความแตก ทำให้มารินตามไปจัดการทีมอุยคิที่เหลือ โดยอุยคิต้องสู้กับบารอน อุยคินึกถึงสิ่งที่ลีโฮบอกเลยประยุกต์ใช้ศิลปะป้องกันตัวเข้ากับเทวพันธ์และพลังสวรรค์ จึงชนะบารอนมาได้ ทีมมาริลินที่ได้หาทีมอุยคิพบแล้วได้เริ่มเปิดฉากโจมตี มารินที่ได้รู้ว่าบารอนโดนจัดการไปแล้ว เลยจะตามไปจัดการอุยคิ ทำให้การต่อสู้เป็นสามต่อสาม แต่ถึงอย่างนั้นคนที่สู้ได้ก็มีแค่ซาโนะเพียงคนเดียว ทำให้สถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลย ซาโนะที่คิดว่าจะต้องปกป้องทุกคนให้ได้ ทำให้เขาฝืนตนเองจนมากเกินไป ในตอนที่ซาโนะกำลังเข้าตาจน ก็ได้โมริเข้ามาช่วย ทำให้ซาโนะคิดได้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ทั้งสามคนจึงพึ่งพากันและช่วยเหลือกัน ด้วยการประสานงานกันของทั้งสามคนทำให้จัดการปูแตงลงได้ ทำให้เมโมรี่สับสนกับทีมอุยคิ เพราะทีมมารินเชื่อว่าการทำตามหน้าที่ของตนเองนั้น โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะเป็นยังไง คือหลักฐานแสดงความเป็นเพื่อน แต่ทีมอุยคิเชื่อว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือหลักฐานแสดงความเป็นเพื่อน ในระหว่างที่กำลังสับสน มาริลินก็ได้แจ้งว่าอุยคิกำลังจะไปหา ทำให้มารินรีบตามไปสมทบ ซาโนะโมริฮิเดโยชิกลับมาเสียเปรียบอีกครั้ง ซาโนะกับโมริที่โดนเล่นงานจนสะบักสะบอมจนไม่ไหว ทำให้ฮิเดโยชิต้องหนีไปคนเดียว เพื่อไม่ให้ฝั่งตนโดนจัดการหมด ในระหว่างที่หนีก็ได้นึกถึงเนโร่ เขาเคยบอกไว้ว่าฮิเดโยชิมีความกล้าที่จะเสี่ยงชีวิตปกป้องคนสำคัญ ทำให้ฮิเดโยชิย้อนกลับมาช่วยทั้งสองคน และหนีไปด้วยกัน แต่ก็ถูกมารินจัดการ ซาโนะที่กำลังถูกจัดการเป็นรายต่อไป แต่ก็ได้โอคิที่มาทันแบบฉิวเฉียดช่วยเอาไว้ แต่ก่อนที่ทั้งสองทีมจะปะทะกัน พระเจ้าได้บอกว่าเหลือเวลาอีกสิบนาทีเป็นช่วง bonus time โดยจะระบุคนที่มีสร้อยสิบคะแนน ซึ่งนั่นก็คือมาริลินและโมริ ทำให้ทั้งสองทีมต้องสู้กันแบบตัวต่อตัว โดยซาโนะต้องสู้กับมาชู ซาโนะที่สะบักสะบอมจนแทบสู้ไม่ได้แล้ว แม้เขาจะประยุกต์การใช้พลังเปลี่ยนผ้าคาดหัวเป็นเหล็กขนาดไหนก็เอาชนะไม่ได้ ในจังหวะที่กำลังถูกมาชูจัดการ ซาโนะคิดว่าอยากจะแข็งแกร่งขึ้นมาจากใจจริง ความรู้สึกที่เปี่ยมล้นนั้นทำให้พลังระดับสองของซาโนะตื่นขึ้น และพลิกล็อกเป็นฝ่ายชนะ อุยคิโดนมาริลินที่มีพลังเปลี่ยนหนึ่งวินาทีเป็นสิบวินาที อาจจนแทบสลบ แต่ก็ไม่ย่อท้อลุกขึ้นมาสู้ในทุกครั้ง ในตอนที่อุยคิกำลังจะตอบโต้มาริลินนั้นก็ได้เห็นน้ำตาเข้า อุยคิเลยไม่ตอบโต้ เพราะเขาจะไม่สู้กับคนที่ไม่คิดจะสู้ ทำให้มาริลินโกรธและใช้พลังระดับสอง คือการเพิ่มพลังกายแต่ใช้ได้แค่หนึ่งนาทีต่อวันและจะสลบไป ภูมิหลังของมาริลิน คือเด็กสาวที่มีพรรคพวกที่ต้องออกไปรบในสงคราม และได้สัญญากับมาริลินว่า ถ้ามาริลินแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ทุกคนจะกลับมา แต่ว่าไม่ว่าจะฝึกนานขนาดไหน หรือจะฝึกหนักขนาดไหน ก็ไม่มีใครกลับมาสักคน มาริลินที่รู้เรื่องนั้นอยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าทุกคนตายไปแล้ว และต่อสู้เรื่อยๆ ทั้งที่ไม่คิดอยากจะทำ มาริลินที่อัดอุยคิรัวจนครบหนึ่งนาทีทำให้เธอสลบจากพลังระดับสองของเธอ แต่อุยคิกลับไม่ชิงสร้อยคอและแบกมารินเดินไปหาพรรคพวกและล้มในเวลาต่อมา ตอนนี้ทีมอุเอคินำทีมมารินไปสามต่อสอง ถ้าเมโมรี่ชนะโมริที่มีสร้อยคอสิบแต้มก็จะชนะไปเลย โมริที่กำลังจะโดนเมโมรี่จัดการ ได้รู้ถึงพลังพิเศษของตนเองคือการเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นคนรักแว่น ถึงจะดูเป็นพลังที่ปัญญาอ่อน แต่ก็เป็นพลังประเภทล้างสมอง ซึ่งสามารถทำให้อีกฝ่ายสลบได้โดยที่ไม่เกี่ยวกับพละกำลังหรือฝีมือ ทำให้เมโมรี่ยอมเอาหัวโขกให้ตัวเองสลบ เพื่อไม่ให้แว่นโดนหัก และแล้วทีมอุเอคิก็ชนะการแข่งขันด้วยคะแนน สี่ต่อสอง การแข่งครั้งที่สามทีมอุเอคิต้องเจอกับทีมคาบูโช สำหรับทีมอุเอคิแล้วก็ถือว่ากินหมูเลย เพราะถ้าชนะได้ก็จะไปสู่การประลองรอบสี่ทันที แต่ถูกอานอนในร่างโรเบโตมาขัดขวาง ทำให้ทีมคาบูโชชนะไป อานอนได้เปิดเผยว่าตนเองเป็นชาวนรกที่สามารถใช้พลังของคนที่สิงอยู่ได้ทุกอย่าง ทั้งเทวพันธ์และพลังพิเศษของโรเบโต และเหตุผลที่อานอนทำไปก็เพื่อให้ทีมอุยคิแข็งแกร่งมากกว่านี้ก่อนได้เจอเขา ทำให้ทีมอุยคิต้องเข้ามาแข่งรอบที่สี่กับทีมบาโร่ แต่ในระหว่างการประลองรอบสามจะสามารถกลับบ้านได้หนึ่งครั้ง ทำให้อุยคิกลับบ้านของตัวเองและบอกเรื่องที่เองเป็นชาวสวรรค์กับครอบครัว แถมครอบครัวยังยอมรับได้แบบหน้าตาเฉย ระหว่างทางกลับก็ได้เจอกับพ่อตัวจริง อุยคิเข้าใจผิดว่าเขาช่วยชีวิตสัตว์เอาไว้เลยพากลับมาทำแผลแล้วก็คุยเล่นกัน พ่ออุยคิได้บอกถึงวิธีทำให้ไปถึงพลังระดับสอง การแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบที่สามได้เริ่มขึ้น ทีมอุยคิปะทะทีมบาโร่ เป็นการแข่งขันแบบตัวต่อตัว ทีมไหนชนะสามครั้งก่อนเป็นผู้ชนะ โดยจะสุ่มจับฉลากซึ่งมีโอกาสได้คนเดิม กฎพิเศษของสนามคือ จะมีเขตห้ามใช้พลัง ทำให้พลังพิเศษที่เข้ามาไร้ผล และถ้าเข้าไปยืนนานเกินสิบวิจะถูกปรับแพ้ โดยทีมบาโร่ทุกคนเป็นชาวสวรรค์ รวมตัวกันเพื่อทำให้มาร์กาเร็ตเป็นพระเจ้า และรู้อีกว่าโรเบโตโดนอานอนสิง คู่แรกเป็นลิงโกะปะทะบันดิกูต มีพลังเปลี่ยนสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิต เมื่อรวมกับเทวพันธุ์จะกลายเป็นเทวพันธุ์มีชีวิต ทำให้ลิงโกะแพ้ทางและไม่กล้าสู้ เนื่องจากรักสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แต่โดนบันด่าว่าไร้ประโยชน์เลยฟิวขาดและชนะมาได้แบบงงๆ คู่ที่สองซาโนะปะทะดีเอสก็อตเขามีพลังเปลี่ยนสิ่งของให้เป็นสิ่งของที่ไร้สีโปร่งใส เมื่อหลอมรวมกับเทวพันธุ์จะกลายเป็นเทวพันธุ์ที่มองไม่เห็น ซาโนะได้ประยุกต์ใช้พลังขั้นที่สองของตน ซึ่งก็คือพลังแม่เหล็กโจมตีใส่ดีเอสก็อตเข้าอย่างจังๆ ก่อนที่เขาจะสลบเขาได้ใช้พลังทั้งหมดขู่ซาโนะไม่ให้ออกจากเขตห้ามใช้พลัง ทำให้ซาโนะเป็นฝ่ายแพ้เพราะยืนเกินสิบวิ คู่ที่สามโมริปะทะคิวนอตัน เงื่อนไขการใช้พลังเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นคนรักแว่น คือต้องให้อีกฝ่ายทำท่าแอ๊บแบ๊ว ซึ่งโมริก็เคลียร์เงื่อนไขได้ตามคำแนะนำของฮิเดโยชิ ทำให้โมริชนะมาได้แบบง่ายๆ คู่ที่สี่ซาโนะปะทะกับบาโร่ ซาโนะที่บาดเจ็บจากการต่อสู้กับ ดี เอส God ทำให้ถ้ารับการโจมตีแบบจังอีกแค่ทีเดียวก็จะสลบไปแล้ว ในการต่อสู้ซาโนะต้องการจะเผยพลังของบาโร่และได้เห็นคุโรกาเนะของบาโร่พุ่งมาจากหลายทิศทาง ทำให้ซาโนะรู้ถึงความสามารถของบาโร่แต่ก่อนที่จะได้บอกอุเอคิก็ถูกบาโร่ปิดปากซะก่อน ผลคะแนนตอนนี้เป็นสองต่อสอง หมายความว่ารอบต่อไปเป็นรอบตัดสิน และคู่สุดท้ายอุเอคิปะทะบาโร่ ย้อนกลับไปตอนที่พ่อที่แท้จริงของอุเอคิบอกวิธีที่ทำให้ไปถึงพลังระดับสอง นั่นก็คือการทิ้งเทวพันธ์ทั้งหมด เพราะการที่ต้องควบคุมพลังวิเศษและเทวพันธ์พร้อมกันทำให้ไปถึงระดับสองได้ยาก มีแต่อัจฉริยะเท่านั้นที่ทำได้ นั่นก็คือโรเบโต ซึ่งอุเอคิก็เชื่อพ่อของเขา เลยโอนเทวพันธ์ทั้งหมดไปที่เทงโกะ ซึ่งจะสามารถคืนให้ตอนไหนก็ได้ แต่ทำได้แค่ครั้งเดียว อุเอคิเลยสัญญากับเทงโกะว่าต้องคืนให้ตอนที่ระดับสองเท่านั้น ทำให้อุเอคิที่กำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะโดนบาโร่เล่นงาน ในขณะที่สงสัยว่าพลังของบาโร่คืออะไร ซาโนะที่ฟื้นก็ได้เปิดเผยว่าพลังของบาโร่คือการเปลี่ยนภาพอดีตให้กลายเป็นความจริง จึงสามารถเรียกเทวพันธ์ในอดีตออกมาโจมตีได้ แต่ก็ไม่สามารถเรียกเทวพันธ์ที่หลอมรวมกับร่างกายได้ เช่นพีค ลามะ หรือนามิฮานะ เพราะจะทำให้ภาพในอดีตของบาโร่ออกมาด้วยและกลายเป็นเป้าโจมตี แต่ถึงจะรู้ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะอุเอคิก็สภาพร่อแร่เต็มทีแล้ว แถมกำลังจะโดนปิดฉาก เทงโกะที่ทนไม่ไหวเลยคืนเทวพันธ์ให้ แต่ในจังหวะนั้นพลังระดับสองของอุเอคิก็ตื่นขึ้น ซึ่งพลังระดับสองของอุเอคิคือการ reverse ทำให้พลังของอีกฝ่ายย้อนกลับ เช่น เปลี่ยนระเบิดกลับเป็นลูกปัด เปลี่ยนเหล็กกลับเป็นผ้าคาดหัว เปลี่ยนความจริงกลับเป็นภาพอดีต เมื่อรวมกับเทวพันธ์ก็จะกลายเป็นเทวพันธ์ที่ย้อนกลับพลังได้ บาโร่ที่เห็นแบบนั้นเลยทุ่มสุดตัว เอาลามะพีคนามิฮานะออกมาใช้ ทำให้อุเอคิโจมตีภาพบาโร่ในอดีต และส่งผลมาถึงปัจจุบัน ทำให้บาโร่แพ้ไป การประลองรอบสามสิ้นสุดลง โดยที่ทีมที่ผ่านเข้ารอบสี่คือทีมอุเอคิและทีมบาโร่ พระเจ้าได้เล่าจุดเริ่มต้นของการประลองนี้ เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน พระเจ้าที่เพิ่งรับตำแหน่งไม่นาน ก็ได้ครุ่นคิดถึงเรื่องชาวนรกเผ่าโมริบิโตะที่ยังจมปลักอยู่กับอดีต และต้องการจะยึดสวรรค์ และครอบครองแสงความว่างเปล่า ก็ได้พบกับเด็กสาวมอต้นอุเอคิฮารุโกะ ซึ่งเป็นแม่ของอุเอคิ ฮารุโกะได้ตอบแทนพระเจ้าที่ช่วยเขาจากพวกขี้หลี โดยการพาไปเที่ยวเล่น และได้เห็นฮารุโกะที่มีชีวิตอยู่เพื่ออนาคต จึงทำให้คิดได้ว่าสิ่งที่ควรมอบให้เผ่าโมริบิโตะคืออนาคต และคนที่จะชี้นำคนที่จมปลักอยู่กับอดีตได้ ก็มีแต่เด็กๆที่มองไปที่อนาคตข้างหน้า พระเจ้าจึงได้คิดว่าในการคัดเลือกพระเจ้ารอบต่อไปให้เด็กมอต้นสู้กับพวกโมริบิโตะ โดยเอาไซแห่งความว่างเปล่ามาล่อ เมื่อพระเจ้าเล่าจบก็ไปสู้กับมาร์กาเร็ตที่โดนชาวนรกสิง จากการที่ได้ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายก็ทำให้มาร์กาเร็ตเริ่มเปิดใจและมองไปที่อนาคต ในระหว่างที่พระเจ้ากำลังโล่งใจก็โดนอานอนลาส อานอนบอกว่าตนไม่ได้สนใจหน้าที่ของตระกูลโมริบิโตะเลย เขาแค่อยากทำตามความฝันของตัวเอง และกลืนกินพระเจ้าเข้าไป ทำให้เขาเป็นพระเจ้าแทน และเปลี่ยนกฎการประลองรอบที่สี่ โดยอานอนได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา และได้บอกกฎการประลองรอบที่สี่คือ หนึ่ง ทุกคนต้องมาที่สวนลอยฟ้า โดยถ้าตกลงไปก็ถือว่าตกรอบ สอง จะมาเดี่ยวหรือมาแบบทีมก็ได้ ถ้าเอาชนะเขาได้จะถือว่าชนะเลย แต่ถ้าอานอนชนะเขาจะฆ่าทุกคนให้หมด มาร์กาเร็ตที่มารอเจออุยคิ ก็ตบอุยคิหัวโยกลงได้แบบง่ายๆ และบอกอุยคิว่าถ้าอยากปกป้องอนาคตก็ต้องโค่นอานอนให้ได้ มาร์กาเร็ตกลายร่างเป็นสัตว์เทพ ซึ่งเป็นสิ่งที่เผ่าโมริบิโตะสิงและสืบทอดต่อกันมา มาร์กาเร็ตต้องการจะเลื่อนระดับให้อุยคิเป็นชาวสวรรค์ระดับสิบดาว ในการประลองรอบสี่ รีโฮโดนอานอนตบเป็นคนแรก ต่อไปเป็นทีมสี่คน ซาโนะ รินโกะ บัน และดีเอสก็อด ร่วมมือกันก็ยังเอาอานอนไม่ลง โมริที่มาพร้อมคิวนอตัน ก็จะได้รวมพลังเทวพันธ์ทั้งสาม แต่ก็โดนอานอนขัดเลยไม่ได้ใช้ อานอนที่เห็นพลังของโมริเป็นภัยคุกคามที่สุด เลยคิดจะจัดการกับเธอก่อน ทุกคนเลยเข้ามาปกป้องและโดนตบปลิวหมด โมริที่ถูกปล่อยให้ตกจากการประลอง ก็ได้อุยคิที่ได้เทวพันธ์เก้าดาวเซคูมารับเอาไว้ และได้เปิดฉากสู้กับอานอน อานอนที่เห็นว่าอุยคิแข็งแกร่งขึ้นเลยจะเอาจริง และได้โชว์เทวพันธ์สิบดาวมาโอ มาโอเป็นเทวพันธ์ที่มีชีวิตและจะเปลี่ยนความคิดอันแรงกล้าของผู้ชายให้เป็นพลัง ของอานอนจะเปลี่ยนความคิดอันแรงกล้าที่มีต่อความฝันให้เป็นพลัง ส่วนมาโอของอุยคิมีร่างจำแลงเป็นโคบะเซนแถมอ่อนสุดๆ อานอนได้โจมตีตอดอุยคิไปเรื่อยๆจนอุยคิไม่มีแรงหลบ เขาได้บอกว่ามาโอใช้ได้แค่หกครั้ง ตอนนี้อานอนเหลืออยู่หนึ่งครั้ง ส่วนอุยคิเหลืออยู่สองครั้ง ในวินาทีที่อานอนปล่อยมาโอนัดสุดท้ายออกมา มีพวกพ้องของอุยคิอยู่ข้างหลัง ทำให้อุยคิใช้มาโอด้วยความคิดอันแรงกล้าที่อยากจะปกป้อง ทำให้เขาชนะมาโอของอานอนมาได้ นอนที่เห็นว่ากำลังเสียเปรียบเลยคายโรเบโตออกมา เท่ากับว่าตอนนี้อานอนเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการประลอง ถ้าอุยคิโจมตีจะสูญเสียไซ ไซที่อุยคิมีเหลืออยู่ตอนนี้คือสิบแปดไซ แต่อานอนเล่นเหลี่ยม ยอมโดนโจมตีแบบแฉลบเพื่อให้ไซของอุยคิลดลงเรื่อยๆ จนเหลือแค่สองไซ อุยคิต้องการจะทำลายปีกสองข้างของอานอนและยิงมาโอใส่แต่อานอนก็รู้ทัน ด้วยความช่วยเหลือจากซาโนะทำให้ปีกข้างหนึ่งขาด อุยคิได้ใช้คุโรกาเนะโจมตีใส่ปีกอีกข้างหนึ่งโดยหลอกว่าเป็นมาโอ เพื่อให้อานอนตายใจ และยิงมาโออัดหน้าใส่อานอน ทำให้ไซของอุยคิเหลือศูนย์ ตามกฎการประลอง ผู้ที่ไซเหลือเป็นศูนย์จะหายไป ระหว่างที่ทุกคนกำลังเศร้า บาโลก็ได้แบกฮิเดโยชิมา และสาเหตุที่ฮิเดโยชิสลบเพราะโดนลูกหลงจากคุโรกาเนะของอุยคิ ทำให้ไซของอุยคิเหลือหนึ่งอย่าง เลยทำให้เขาไม่หายไป อานอนที่นอนหมดสภาพได้บอกว่า ความฝันของเขาคือ อยากให้ใครสักคนมาโค่นเขาที่แข็งแกร่งอย่างกับปีศาจ ถ้าทำไม่ได้จะจัดการทุกคนให้หมด ระหว่างที่อุยคิให้โอวาท ผู้รับใช้พระเจ้าก็ได้ประกาศว่าผู้ชนะการประลองคืออุยคิ และคนที่มีพัฒนาการมากที่สุดก็คืออุยคิ ทำให้เขาได้ใส่ความว่างเปล่ามาครอบครอง ส่วนพระเจ้าคนต่อไป ทีมอุยคิโหวตให้อินุมารุเป็น หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกัน อุยคิก็กลับไปเรียนพร้อมกับโมริ แม้เขาจะสูญเสียไซแทบจะทั้งหมด แต่ด้วยความพยายามมุมานะทำให้เขาสอบได้คะแนนดีและเริ่มเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆอีกครั้ง ในตอนสุดท้าย อุยคิได้พบกับโคบะเซนที่เป็นอาจารย์ย้ายเข้ามาใหม่ จากทรายได้พบกันอีกครั้งที่เขียนขึ้นจากทรายแห่งความว่างเปล่า ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสรุปอุยคิ part สอง เรื่องนี้ก็เป็นการ์ตูนในวัยเด็กของผม ที่ผมอยากจะกลับมารื้อฟื้นอีกครั้งเลยออกมาทำคลิป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องซักวันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ